สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาดูรถกลางแดดร้อนๆกันเลยนะคะแดดจะร้อนนิดนึงนะคะ ลูกค้าก็จะได้เห็นรถแบบชัดเจนเลยนะคะอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้สวยขนาดไหน คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ เป็นรุ่น ที อาร์ ดี นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี คืออะไร ที อาร์ ดี คือเป็นชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่ดูล้อนะคะ อันนี้นะคะล้อนะคะมาจากโรงงานเลยนะคะ คือแต่งเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี สกงสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตก็เป็นสเกิร์ต ที อาร์ ดี แท้ๆเลยนะคะ แท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ มาดูด้านในกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหนนะคะ ด้านในนะคะ นี่อันนี้เป็นแผงประตูนะคะ แผงประตูข้างก็จะเป็นลายหนังนะคะ เป็นลายหนังนะคะ สีดำสวยงามนะคะ ด้านในพวงมาลัยสามก้านนะคะ Airbag เอ บี เอส ครบเลยนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ หน้าจอ หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอเดิมๆเลยนะคะ ก็คือเป็นหน้าจอเดิมๆของ Toyota นะคะ นี่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ดู พลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ ดูความใหม่นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง ที อาร์ ดี ก็คือจะเป็นสีดำนะคะ สีดำด้ายแดงนะคะ สีดำตัดด้วยด้ายแดงนะคะ เป็นเบาะ ที อาร์ ดี นะคะ ที อาร์ ดี แท้ๆเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้อ่ะมาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนี่เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีแดงนะคะ สีแดงดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ เป็นพรมสีแดงนะคะ ครบชุดเลยนะคะคันนี้ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ สวยงามแบบว่าเดิมๆของเขาเลยนะคะ นี่ ที อาร์ ดี Sport Evo นะคะ ด้านหลัง โอ้โห กว้างมากๆเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ นี่มีแผ่นรองตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ครบชุดเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปนะ คุ้มมากๆเลยค่ะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ชุดแต่งจากโรงงาน ที อาร์ ดี เท่ๆหล่อๆกันไปเลยนะคะ มา ดูรอบคันกันดีกว่า สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะอ่ะปิดก่อนแล้วกันเนาะ รถพอดีรถมา อ่ะมาดูรายละเอียดกันดีกว่าคันนี้ คันนี้นะคะรถเพิ่งเข้าใหม่ๆเลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคานั้น <laughs> ราคาแอบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูด้านบนได้เลยนะคะ เดี๋ยวติ๊กลงรายละเอียดรุ่นราคาไว้ให้นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ทำราคาเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยจ่ายห้างวดให้หกงวดนะคะ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน หก เดือนนะคะ หก เดือนแรกลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยนะคะ ฟรีประกันฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะ โทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า หนึ่ง พัน นะคะ วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย